วัสดีครับ อยู่กับ krubom อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของตัว ไอ ดี ของ Canva นะ ไอ ดี ของ Canva ของโรงเรียนกับส่วนตัวมันไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในทีมเขาหรืออะไรเงี้ย ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า ไอ ดี ใหม่ของ Canva ตรงเนี้ยที่มันเป็นของโรงเรียนนะครับ มันจะมีข้อดีคือมันจะมีแถบเมนูข้างล่าง นอกจากแถบสามปุ่มข้างบนนะครับ แล้วก็จะมีข้างล่างเพิ่มขึ้นมา วันนี้ผมจะมาทำการสร้างกดดีไซน์นะครับ แล้วก็ Presentation นะครับ เลือกกลุ่มเป้าหมายเกี่ยวกับการศึกษาครับทุกคน แล้วก็สไตล์ ผมจะเลือกเป็นเอาเป็นแบบ มินิมอลแล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกความยาวประมาณสัก ห้าถึงสิบห้า สไลด์นะครับ โดยที่ผมอยากให้ Canva สร้าง Presentation ให้คือ อ่า ผมจะขออนุญาตพิมพ์สร้างสไลด์นะครับ สร้างสไลด์ อ่า เกี่ยวกับเรื่อง ตู้อบลมร้อน ตู้ อบ ลม ร้อนนะครับ จากพลังงานแสงอาทิตย์ อ่า ความรู้ ระดับชั้นมสองแล้วกันนะครับ เพราะวิชานี้เป็นวิชาเกี่ยวกับ อ่า เด็กมสองนะ เรื่องห้องพลังสิบนะครับ โอเค ผมจะลองให้เขาสร้างดูครับ กดส่งครับ ตอนนี้เขาบอกว่า เอ ไอ ทราบแล้วเดี๋ยว เอ ไอ ทำให้ตู้อบพลังงานลมร้อนแสงอาทิตย์เป็นหัวข้อแนะนำโครงสร้างและส่วนประกอบของตู้อบนะครับ แล้วก็หน้าถัดมาเป็นหลักการการทำงานของลมร้อน ประโยชน์และดูแลรักษานะครับ โอเค ผมจะลองดูว่ามีอย่างอื่นอีกไหม สรุปและคำถามชวนปฏิบัตินะครับ ผมลองกดสร้างและดีไซน์ดูครับ ลองให้เขาสร้างเป็น Presentation ให้นะครับ อืม ก็จะมี Presentation ให้ อยู่หลายแบบนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปกดตอนนี้รอให้เขาสร้างให้เสร็จก่อน รอกันสักครู่หนึ่งครับ กำลังตกแต่งดีไซน์ของคุณในขั้นตอนสุดท้าย เขาบอกอย่างนี้นะ ตอนนี้ให้ เอ ไอ ทำเรื่องนี้ขึ้นมา เดี๋ยวลองลองดูครับว่าเป็นยังไง อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราทำให้เขาสร้างถึง สิบห้า นะครับ ตั้งแต่ ห้าถึงสิบห้า ขึ้นไป อ่าเสร็จแล้วครับ นี่ครับทุกคนมีตัวอย่างให้ดูครับ ว่าตู้อบลมร้อนทำงานอย่างไรและประกอบด้วยอะไรบ้าง หลักการทำงานเป็นยังไงของไหล เรื่องลมร้อนประโยชน์ของตู้อบลมร้อนประโยชน์อย่างนี้อ่ะเราลองดูอันนี้บ้างครับ อันนี้ก็จะมีให้เลือกอีกครับ มี สิบสาม สไลด์เหมือนกันครับ โอ้ว้าว อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ดีเหมือนกันนะครับ อ่ะเราสามารถดัดแปลงหรือตกแต่งเองได้นะ อันนี้ล่ะครับ ดูอันนี้ซิว่าเป็นยังไง อ่าโอเคละอีกอันหนึ่งครับ เขาจะสร้างมาให้เราสี่แบบครับ โอเค ผมจะขอเลือกแบบที่แบบที่สองนะครับ อันนี้แบบที่หนึ่ง แบบที่สองอยู่นี่ นี่ครับ ตู้อบลมร้อน ความสำคัญต่างๆ อ่ะ มีอะไรบ้าง ผมจะชอบสิ่งนี้ครับ ผมก็เลือกสิ่งนี้ โอเค แล้วเราพอเราได้เสร็จแล้วครับ เราก็บอกว่าใช้เครื่องมือแก้ไขใน Canva ได้เลยครับ เราก็จะได้สไลด์ออกมาเลยครับ เราก็จะสามารถแก้ไขปรับแต่งต่างๆได้เลย นี่ทุกคนก็ง่ายดีครับ เราก็จะสามารถสร้าง Presentation ได้และเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาแก้ไขนะครับ แล้วก็ทำงานได้เลยนะครับ โอ้ง่ายจริงครับทุกคน สามารถทำได้ง่ายๆจริงๆนะ โอเคครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ